ตาลกินบ้าน
ตาลใช้กินอยู่นู่นแหละ กินอยู่ที่เท
ที่นี่แหละบอก
เยอะแยะไม่เห็นวันนั่งตรงท่อมเลย
ตรงไหนอะ
ซอยบ้านตะตุง
ซอยบ้านตะตุง
ข้างโรงรถตะตุงอ่ะ
โอ้ ทำไมไป เหยียบจมูกเสือขนาด <laughs> ทำไมได้ไปเหยียบจมูกเสือขนาดนั้นน่ะ
ไปเยี่ยมไปเยี่ยม
อ
เติมน้ำมันหรือเปล่าวะ
ืม
ยัง มันนอนไหล
มาครับ เอฟ ซี กินข้าวครับ ทีมงานรถดำครับ
ตรงนู้นเลยนะ
วันนี้เราไม่ได้ทำงานก่อสร้างนะเมื่อวานต้องเร่งมือแบบ ให้สุดๆเพราะวันนี้ต้องมาดันดินครับ กี่เที่ยวตรงนั้น ฮะ สี่สิบได้ไหม ห้าสิบ
นี่ยังไม่วิ่ง
ไหน
ใช่
งานกฐิน เสร็จงานกฐินนู่นแหละ
แล้ววันไหนไปงานกระเฉด
ฮะ
วันไหนไปงานกระเฉด
ไม่กระเฉดไม่ไปหรอกเอากฐินอย่างเดียว กฐินกับกระเฉดมันก็เหมือนกันนี่แหละ
ไม่ได้ทำ เขามาให้เลย โอ้มันนู่น
เดี๋ยวพอดีเราต้องไปที่เทก่อน
มันมีนาทีเลย
เราต้องไปที่เทอีก ต้องไปดูที่เทด้วย ไงไปอยู่แถวนั้นเป็นไง ไปอยู่บ้านเขาเป็นไงบ้าง ไม่เราตอบให้มันตรงประเด็นหน่อย ถามว่าเป็นยังไงก็ตอบมาสิ
มันก็ ดีอยู่
ดีอยู่ใช่ไหม แล้ว
มอน
เดี๋ยวถ้าถ้าพูดคำว่าดีอยู่นี่เขาจะให้ไปไปรอบสองอีก
ไม่ใช่ แน่นอนแหละ
นน อืม
เอา เข้ามาที่หกเดี๋ยว เอามาเขาเอามาอีก อันนี้นู่นทำไมเลยวะ เขาช่างหนังแบบนี้ ยังวันนับหมดแล้ว
คือตอนนี้มาขับมันก็ปวดหัวเข่าเหมือนเดิม แล้วก็ต้อง นู่นก่อน
ไม่ใช่ตัวแกใบนับหมด ก็เลย แม่น
<laughs>
คนไข้
อ่ะแล้วข้าวลุงดิ
ฮะ
ข้าวลุงอ่ะ
ไหน
ข้าวกล่องของลุงดิ
ไอ้
ทำไมสั่งมาไม่ครบกันอ่ะ
เรื่องกินข้าวยัง จับ
ไม่ไม่ได้กิน
ไม่แค่หกกล่อง
อ้าวทำไมสั่งมาหกกล่องอ่ะ โอ้ยงงเลยแบบนี้
งงเลย
เออ ใครเป็นคนโทรสั่งข้าว
ใครสั่งเนี่ยผมไม่ได้สั่ง
นั่นแหละใครเป็นคนโทรสั่ง ต้องไปโทษคนสั่งนั่นแหละ
ผู้จัดการ
เจ้าเลย
อ่ะก็โนยก็โนยไอ้โพดสั่งโทรสั่งไม่ครบคนได้ไง
ไปแล้ว
อืม อืม
ไม่ว่ายกเข้ามา ใครกินข้าวบ้านทำไมไม่มา
เออ
แกลืมนับไม่รู้มันลืมนับใครแกแกลืมนับไมโครหรือเปล่า
ไม่โคตรกับรถไถหรอมั้ง
อืม นั่นแหละ
ตามแต่รถดำ
<laughs> โอ้
ให้แกสั่งทำไม
อืม คนขับแมคโครได้กินแล้วไม่เป็นไรหรอก
โอ้วิ่งแค่ครึ่งวันเองได้สิบกว่าเที่ยวแล้ว
อื้อหือ
กินหมูเลยอ่ะ
เนี่ยผมเที่ยวที่เก้าเลย
อืม
พูดได้ยังไง เมื่อกี้ยัง
ก็ดีเลยเดี๋ยวพี่วิ่งเย็นก็ดินหมดจอดเลยพี่
เออ
ก็ไม่เป็นไร
ทีนี้น่าจะได้น่าจะได้คนละห้าสิบหกสิบเที่ยวอยู่
ได้
ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร
ดินหมดพอดี
ไม่เป็นไร
นั่นแหละ
รถคันนู้นน่ะจอดได้สบายสบาย
ขนาดผมมีปัญญายกไอ้เตียงลงดอกกับ
<laughs> ยกดำก็ไม่ออกได้น่ะนะ
ทางแก๊สอยู่นั้นเอาลงยัง
<laughs> โอ้ เอาลงแล้วชายเอาลงมามา
ถ้าทางแก๊สอยู่ยกดำก็ตั้ม
มาตัด เออ ชายเอาลงมาตัดเหล็ก คันนู้นไม่มีปัญหาหรอกคันนู้นอ่ะ ให้เด็กๆวิ่งไปก่อน
ได้ไหมดูน้ำมัน
<laughs>
นะ
จอดใจกูวะน้ำพึ่งกูรักเลยแล้ว
สุดท้ายไม่เอาน้ำมันมาส่ง
จน ว่ากับไกลขนาดนั้นก็ดูสายยาง
ไหน มาจากงานกฐินมาถ่ายคลิปแล้วก็จะไปช่วยเขาอีกเลยนี่
แล้วทำไมไม่ไปงานกระเฉดบ้างมาจะงานกฐินน่ะ
กฐินกับกระเฉดมันเหมือนกันเนี่ยมอด
จะเอาก็ได้
<laughs> เอ๊ะ มันก็ยังเหมือนเดิมนี่นี่ ไปอยู่โคราชตั้งหลายไปอยู่โคราชตั้ง เป็นอาทิตย์ก็กลับมาก็เหมือนเดิม
มา
โอ้ อาเก็บถุงไว้นี่
รูปนี้ไม่ใส่ถุงครับ
นี่คุณสายหรือว่าอะไร
กุศะแต่ไม่รู้จะเป็นรูปหอยอะไร
<laughs> มา โอ้น้ำมันยังไม่แห้ง เออบอกว่าน้ำมันยังไม่แห้งอย่าพึ่งด่วน
ไม่แห้งเอาสูบมา
แล้วก็บอกว่าโอ้
กลัวหรอกรถนี่แรง
ย
อืม
ๆไม่เดี๋ยวทำทางให้ก่อนไงเดี๋ยวรถไม่แรง
<laughs>
นั่นแหละ
มาเดี๋ยว
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะย่ำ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 ไว้ก่อน
ไม่เหมือนรถตาเนาะ
เดี๋ยวรถรถไม่แรงมาเดี๋ยว
นี่นี่ว่าอะไรนมใส่เกียร์สามออกเลยนี่
<laughs> ใช่ไหม โอ้ย ทำไมรู้สึกว่า
ตาชายนอนบ่อเด้อ
ไหน
นอนบ่อพ่อไม่โครตาชายอ่ะ รถบริษัทหรอ
เดี๋ยวเอาเตียงมาลงหมาทำที่ว่ะ
นี่กระท่อมมันเนาะ
กระท่อมมันหักแล้ว ปลวกกินหักแล้วกระท่อมนั่นน่ะ
อยู่ตรงนี้ไม่มีที่อยู่แล้ว
เออ
มันไม่มีร่มมีแต่ป่ายางก็ฝุ่นเลย
ไปยางฝุ่นเราต้องอยู่เวนอยู่เวนเนี่ยเนี่ยไปกระท่อมนั่นแหละ
นิ่งน้องอุตส่าห์มาวัดที่อย่างดีไม่ได้วิ่ง
<laughs> นิ่งนองเขาไปสบายแล้ว
เดี๋ยวพี่พูดแบบนั้น เกินไป
นิ่งนองเขาไปสบายแล้ว
โอ้ยติดขวดด้วย
ขยับไปก่อน
อ่ะเดี๋ยวก็ติดตามคลิปต่อไปครับหลับคลิปนี้บายบายนะครับผม
ตาชายมาก็หมดที่เทพอดี ไหนแล้ว
เอา รถสตาร์ทไม่ติดครับ โอ้ เป็นไรเนาะอ๋อขั้วแบตหลวม ขั้วแบตหลวมครับ วันนี้ก็เจ้านมเย็นครับ แล้วก็ทีมงานที่เคยวิ่งด้วยกัน สตาร์ท ต้องเปิดกุญแจไว้สักครู่ก่อน อ่า บอกแกด้วยเหลา เหลาบอกแกด้วยว่าต้องเปิดกุญแจทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วค่อยบิด เออ นี่ครับ คนขับใหม่ก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ
ต้องให้มันปืด
มันต้องให้แบบแบบไอไอไออะไรนะไอไอไอ
ปืด โซลินอยวะ
เออไม่ไอไอคันตัวคันเร่งตัวคันเร่ง
ปั๊มดัง อ๋อ เฮ้ย
ตัวคันเร่งมันทำงานก่อน
พวกดีจับอะไรอย่างงี้นะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะมันมัน มันไม่ใช่เป็นรถรุ่นใหม่ไงถ้ารถรุ่นใหม่นี่บิดปุ๊บบิดกุญแจสตาร์ทติดเลยเนี่ยแต่รุ่นนี้ต้องใจเย็น
ใจเย็นจานใจเย็นใจเย็น เย็นเด้อจาน ใจเย็นเด้อจงอางผมเด้อใจเย็นเด้อ
<laughs> นังนนเสียววะ
แกขับแต่แกบอกว่าแกขับแต่หน้าหลังไง แกซ้ายขวาไม่ถนัด
อ๋อ
ต้องปรับ
ขับแต่ control โคมาสุ
นั่นเลย
อ๋อนานครับนานนานนานกว่าจะ กว่าจะเข้าใจก็
วันหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ วันหนึ่งก็ยังไม่จำนะ
อย่าไปนอนฝันอีกครับหน้าหลัง ตื่นมาก็ หน้าหลัง
<laughs> ไม่จำนะครับมันต้องแบบใช้เวลาหน่อย จนกว่าจะ หัวสมองจะเขาเรียกเหมือนกับโทรศัพท์อะไรใช่ไหม
อืม
memory เออ นี่ วันนี้มาวิ่ง ห้าใช่ไหม
สองสามสี่ห้าหก
ห้าหมอตาลคันหนึ่งเอ้าแล้วใครอีกล่ะ
หมอตาลไงให้หกพันหนึ่งสองสามพี่โจสี่
อ๋อไอ้โจ้ด้วยโจโจ้ด้วย
ห้าหก
อืม ก็มีแต่ทีมงานครับที่เคยอยู่ด้วยกันก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว โจเฟอร์ก็ถามว่าเอาเลยไหมหรือว่าจะพัก ก็เอาเลยก็เอาเลยครับอ่ะไป
โอ้บังฝุ่นคอย
ทำไมอ่ะ
มือดินตกใส่เต็มเลย
ดินตกใส่เหรออ๋อ
ถ้าเป็นดินก้อนเบี้ยวแล้วเมื่อกี้ โชคดีนะครับที่ไม่ใช่ดินก้อน
เสียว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  เสียวเสียวไป ฮึบฮึบแม่ รถแรงครับ
ทำอะไรถ้าไม่วิ่งบนทางนี่ไม่ได้กินหรอก
เออ
มัวแต่ไม่
ทำไมเบิ้ลเนาะ
มัวแต่วิ่ง
เออ
แต่ดินข้างล่างเป็นดินเหนียวแข็งเลยดิ
ดินดินแข็งครับ
ใช่ ใช่
เพราะเพราะลุงลุงมาลุงมาขุดตรงนี้เอง
ดินดานใช่ไหม อ๋อ นี่นะ
นั่นแหละ
ดินดานเนี่ยข้างล่าง
ใช่ใช่ดินดาน เกินไปประมาณเม็ดกับสองเม็ดอ่ะ
ดูอันนี้ทำนาก็ทำไม่ได้
อืม
ไหนถึงนี่ไหม
ประมาณนี้แหละ
นี่
ใช่ประมาณนี้แหละ
อีนี่เลยตรงป่ามันนี่เลย
นั่นแหละเออ
ถึงไหม เนี่ยสุดเลยตรงป่ามันเลย
อืมอืม
เพราะว่าถ้างั้นปลูกมันมาถึงนี่แล้ว
นั่นแหละ
อันนี้ของพ่อโบโคโบเลย
อืม
เนี่ย
อืมอืมอืม
ของต้น ดินขุดไม่หมดแล้ว
หมดเคยเหลือ
หน้าดินไม่เนี่ยฤดูเนี่ย หน้าดิน
อืม
มันไม่หมดแล้ว